จุฬาภรณ์ออกข้อสอบแบบนี้ โอ้สลบกันทั้งห้อง ข้ามไปเลยข้อนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โหนะฮะเศษส่วนซ้อนเศษส่วนเป็นแบบตัวแปรครับข้อนี้ โอ้จะทำยังไงดีนะ ที่จะหา A กับ B ตัวเนี้ยสองอันเนี้ยเนี่ย A A เนี่ย B เนี่ย เออทำยังไงดีล่ะ วิธีการนะครับ วิธีการ ก็มันแค่เปลี่ยนจากตัวเลขเป็นตัวแปรเฉยๆนะครับ ให้เราไล่จาก จากล่างขึ้นบนครับ ให้เราไล่จากล่างขึ้นบน ดูตัวนี้ก่อนนะดูตัวนี้เป็นโซนๆเหมือนเดิมหลักการของการนะฮะทำเป็นโซนๆก่อนนะ อ่าหนึ่งบวกหนึ่งส่วน b นะครับอ่ะมันก็เหมือนกับจำนวนค่าแหละเนาะ ก็ส่วนของเราคืออะไรครับกรณเราคือ b b คูณหนึ่งก็ได้ b นะฮะแล้วบวกกับใครหนึ่ง b นะครับไม่ใช่หกนะ อ่ะจากนั้น ส่วนที่สองก็คือเป็นอะไรครับเป็นส่วนกลับใช่ไหม ส่วนที่สองคือส่วนกลับ หนึ่งส่วนตัวนี้เนาะหนึ่งส่วนได้หนึ่งส่วน b นะครับก็กลับเศษเป็นส่วนครับตัวนี้กลับเศษเป็นส่วนกลายเป็น b หารด้วย b บวกหนึ่งนะ หนึ่งส่วน x y ก็คือ y ส่วน x นี่สลับกันแบบนี้ นะครับอันนี้ด้านนี้เนี้ยต่อไปบวกห้าเอาบวกห้านะฮะ เอาห้ามาบวกก้อนนี้ครับ b ส่วนด้วย b บวกหนึ่ง นะ b นะฮะไม่ใช่หกนะ <laughs> ส่วนของเราคือ b บวกหนึ่งนะครับคูณไขว้การคูณไขว้เอาห้าคูณสองตัวนี้เลยนะ ห้าคูณ b ได้ ห้า b ห้าคูณหนึ่งได้ห้าไป แล้วบวกใครบวกกับ b เข้าไปนะครับโอเคนะฮะ ส่วนของเราคือ b บวกหนึ่งนะก็รวมกันกลายเป็นเท่าไหร่ครับเอ่อห้า ห้า b กับ หนึ่ง b ก็เป็น หก b อ่าเรียกให้หกกับ b นะครับบวกกับห้า ส่วนด้วยอะไรครับ b บวกหนึ่งโอเค ได้นี่นะได้ห้าแล้วนะส่วนนี้จบแล้วนะคราวนี้กลับเศษเป็นส่วนนะครับหนึ่งส่วน ไอ้หก b บวกห้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนด้วย b บวกหนึ่งกลับเศษเป็นส่วนกลายเป็นอะไรครับ b บวกหนึ่งส่วนด้วยอะไร หก b บวกห้าโอเคนะ อ่าคราวนี้ ได้ส่วนนี้แล้วนะกลับเศษเป็นส่วนแล้วคราวนี้มาบวกหนึ่งสุดท้ายแล้ว เอาหนึ่งบวกกับก้อนนี้ b บวกหนึ่งส่วนด้วย หก b บวกห้า ส่วนของเราคือ หก b บวกห้านะฮะคูณไขว้คูณไขว้กับหนึ่งก็คูณสองตรงนี้แหละก็เลยกลายเป็น หก b บวกห้า แล้วบวกกับอะไรครับ เศษของเราคือ b บวกหนึ่ง คำตอบคืออะไรครับอ่าเอา หก b กับ หนึ่ง b นะฮะบวกกันได้ เจ็ด b บวกหก หารด้วย หก b บวกห้าโอ้โห อ้าวเสร็จแล้วตัวนี้คืออะไรฮะมันคือ A ส่วนด้วยยี่สิบสามใช่ไหมอืมจากนั้นเราก็จับเทียบกันนะครับจับเทียบกันนี่เอาคู่นี้ก่อนนะฮะแก้สมการหา b ให้ได้ก่อนนะ หก บี บวกห้าจะเท่ากับยี่สิบสาม ย้ายห้ามาลบเหลือสิบแปดนะครับ หก บี อ๋อ b เท่าไหร่เอาหกหารตลอดนะฮะเหลือสามครับจบครับได้ b แล้วนะ อ่ะถ้าจะหา a ทำไงล่ะก็แทนค่าเนี่ยจับเท่ากันฮะเศษส่วนเศษเท่ากับเศษส่วนเท่ากับส่วนนะครับ a เท่ากับ เจ็ด b ก็คือสามบวกกับหก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกกับหกตอบ a เป็นยี่สิบเจ็ดไปนั่นเองโอเค